นะคะ
ค่ะ อ่าไป
ใจคุณนัน
ของน้อง ของน้องถ้วยสามนะลูก
เลยทีเดียวสำหรับโอกาสนี้นะคะ
ให้น้องเขาเกาะเกาะก่อน เออ
ของวิวัฒนาการของเขาค่ะนะคะที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็
ให้
ฝั่งนู้นไม่อาจจะกินนะไปรอรอ
เอาขึ้นมาใส่ถ้วย ใส่ถ้วยเลย เออ อ่าปล่อยกระดกกระดก
อย่างยั่งยืนนั่นเอง
กินกระดกกระดก
บอกได้เลยว่าเวลาที่ไหนนะคะที่มันเป็นทะเล
อ้าวน้องไม่ออกเออ
อิ่มแล้วไม่รู้ว่าไงเลย
ใจรวมถึงบริเวณนี้นะคะเป็น
พอยังอ่ะพอยัง
เนี่ยที่บ้านความรู้ในก็มีโชว์ต่างๆนั่นเองนะคะตลอดวันนั่นเองค่ะและนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะนะคะในอ่าสัตว์ประเภทบางชนิดเนี่ยนะคะเขาได้มีมา
เทได้แล้วลูกเท
กำเนิดตั้งแต่แบบ อดีตนะคะ แล้วมีวิวัฒนาการนะคะจนถึงปัจจุบันแบบนี้ว่าเขา
ดีๆลูกดีๆลูก
เป็นแบบไหน
เอาตัวใกล้ๆนี่แหละเขาก็กิน
พบในงานนี้ได้เลย
ไม่กินเหรอ
นะคะแล้วก็เป็นการนะคะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะจะมีทักษะเป็นพิเศษนะคะด้วยการให้ความรู้แล้วก็
น้องตัวเนี้ย
การเลี้ยงดูนะคะในวิธีที่ถูกต้อง
อ่าค่อยๆค่อยๆให้เขานี่ก่อน
ก็นะคะนอกจากนี้แล้วนะคะ
ให้เขานี่ก่อน ให้เขาเริ่ม
ได้พบนะคะ
อ่า ให้เขาเริ่มติดก่อนลูกค่ะ แล้วค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆอ่า
เหมือนเราเคยนะคะไปชมช้างแล้ววัว
เอาขึ้นมา ค่อยๆเอาขึ้นมา ใส่ถ้วยอ้าเอาใหม่ เอาใหม่
ใครเข้าไปชม
เอาใหม่ ให้เขากินใหม่ลูก
อยู่ตรงไหนคะ
ให้ตัวเดิมนี่เหรอลูก
นะคะที่
ตัวเดิมใหม่ให้เขากินใหม่
จะมีเขาที่แบบว่าใหญ่มากนะคะไม่ใหญ่นะคะที่วันนี้เราเดินอยู่เนี่ยนะคะแล้วนะคะบอกเลยว่าเป็นแบบเทพ red zone เลยนะคะแม้ว่านะคะในเรื่องของธรรมชาติต่างๆจะแบบว่ายังไม่เคย เห็นหรือว่า ไปชมที่ไหนนะคะมาที่นี่แล้วที่งานของเราต้อง มีนั่นเองนะคะ
แล้วตัวนี้อะลูก
ค่ะนะคะยังมีนะคะสัตว์ป่า
ตัวนี้อะ มีไหม
นะคะเป็นสัตว์
เออ
ขนาดใหญ่นะที่เป็นอันดับสองรองจาก
เออ ให้น้องเขาแทะก่อนแป๊บนึงอ่ะแล้วก็ค่อยๆเอาขึ้นอ่ะ ให้เขาให้เขาจับก่อนลูก ให้เขาจับก่อน
เชเลนนั่นเองค่ะนะคะเขาบอกเลยว่าเป็นที่ อยู่ที่ไหน อยู่ที่เนี่ยนะคะก็อยู่ที่ภูมิภาคของเชเลนั่นเองนะคะเป็นป่าเชเลนะคะแล้วก็ยังมีคาปิบาร่าค่ะนะคะเป็นสัตว์กระแทะขนาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะที่
ตัวนู้นอ่ะ
ค้นพบนะคะสำรวจพื้นที่อเมริกาใต้นะคะ
อ่ะตัวนี้อ่ะตัวนี้อ่ะ
กินพืชนะคะเนื้อเยื่อด้วยนมนั่นเองค่ะนะคะ
ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ย กินไหม อ่านั่นไงอ่าเขานี่แล้ว
นอกจากนี้แล้ว มีนะคะอีกมากมายค่ะรวมถึงนะคะน้องฟานค่ะเจ้าพ่อหน้าไทย
นิ่งนิ่งสิลูกวางนิ่งสิลูก
ที่ฟาร์มของเรานะคะเป็นสัตว์ของนั่นเองนะคะโตมาแล้วก็สามารถที่จะนะคะไป ชมกันได เลยนะคะรวมถึงนะคะอย่างที่เกริ่นไปแล้วค่ะนะคะในรอบที่แล้วนะคะว่าในช่วงของการเปิดงานนะคะเดี๋ยวเราจะมีการนะคะ มีเทคนิคนะคะการฝึกนกบินอิสระนะคะมาให้ชมกันด้วยค่ะ
ให้ไว้ปล่อยไว้ให้เขานี่
พร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วหรือยังเอ่ย ยังไม่ได้ยินเลยพร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือนะคะกับพี่เก่งค่ะนะคะจากโรงเรียนฝึกนกบินอิสระของเราค่ะขอเสียง
สงสัยเขาจะอิ่มกันหมดแล้วอะลูก <laughs> ฮะ เขาอิ่มกันหมดแล้วมั้งลูก เอออันนี้เก้าหนูอ่ะปัน
โอ้
อ่ะอันนั้นของพี่เขาลูก อันนั้นของน้องของน้อง
นั่งเลยลูกนั่งรอนั่งรอเดี๋ยวป๋าเอาเอาเบ็ดให้ เออนั่งลูก
อยู่ที่
สวัสดีนะครับสวัสดีครับผมเก่ง
เอากองไว้เอาเอานู่นก่อนลูก
ฉายา
เออ
ค่ะเป็นฉายาเหินฟ้านะคะทุกคนก็แบบโอ้ใช่แล้ว
ฉายาคือ เหินฟ้านี่เป็นชื่อนกตัวแรก
อืม
ผมชื่อเก่ง
ค่ะ เป็นพี่เก่งเหินฟ้า
น้อง
อ่า
นี่ตัวแดงนี่เปล่าน่ะเดินมาแล้วน่ะตัวแดงอ่ะ
ต้องมีคนยอมนะคะพูดจริง
ไม่มีใครกล้าตั้งนกแก้ว
<laughs>
อ่า วันนี้นะครับก็จะมา บอกเทคนิค เทคนิควิธีการ ฝึก นกแก้วให้ ให้เชื่อง
อ่าแต่ว่าพี่เก่งอาจจะ
อ่า
มีเทคนิคยังไงที่แบบว่าสามารถแบบว่าฝึกนกให้เชื่องได้ขนาดนี้เนี่ยต้องเขามีเทคนิคยังไงวางแผนให้พี่เก่ง
ก็คือครับ นกแก้ว ด้วยสัญชาตญาณของเขาเองเขาจะ ค่อนข้างฉลาด
มีไหม สงสัยน้องจะอิ่มกันหมดแล้ว
นะต้องมีคน
ค่ะ
มาฝึกเขา
ค่ะ
อยู่ขึ้นอยู่กับการ
จ้ะ
การใช้งานเลยใช้ว่า
อ่าให้พี่เขา
เราจะ ฝึกให้เขาเป็นแบบไหน เพราะว่าจะบอกว่านกแก้วมาบอกว่านกแก้ว
ปลาลูก ได้ของเล่นชิ้นหนึ่งค่ะไป
เล็กๆทั่วไปเขาจะมี
ไปเลือกเอาอะไร น้องเลือกดูดีๆดูให้หมดก่อนค่ะ
ถึงจะ เขาฝึกแต่ละแบบไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไปใช้
เดินดูให้ทั่วก่อนนะลูกอ่ะน้องน้องจะเอาอะไร
เขา ที่เขาทำการแสดงกันเนี่ยเช่น นกอ่า
ดูให้ทั่วก่อน
คาบเหรียญ
ได้อย่างเดียวนะคะ
แล้วก็แสน อ่า นกตัวอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีวิธีการ แต่ข้อ
อ่ะอยากได้อันไหน
ข้อที่เรา จะใช้นกในการฝึกก็คือว่า นกต้อง คือตัวที่ แบบว่า เล็กๆก่อนก็คือว่าตอนที่เราจะป้อนอยู่
เขาเรียกว่าเหมือนแบบอยู่ใน step ต่างๆเลย
ใช่ใช่ครับ ก็เริ่มตั้งแต่ ที่ผมฝึกตั้งแต่ตอนนี้
นะ
ใช่
อันนั้นเป็นยางหนึบหนับมาลูก
เรา ป้อนป้อนเสียงป้อนเมโลดี้เราเข้าไปในตัวเขาอะให้เขาจำ อันนี้คือไม่ได้ยินเสียงของ อันนี้คือไม่ใช่เทคนิคเดิมที่
เทคนิคแบบว่ามือเลยค่ะ
ที่ทำแล้ว
แล้วก็น้องดูเอาอันไหน
ในเรื่องของ ถ้าแบบ
ที่เป็นอันนี้หนึบหนึบหนับเม็ดโฟมเหรอ
อันนี้เรา
หนึบหนับเต่าเม็ดโฟม
ใช่ครับใช่ก็คือส่วนมากที่ลูกค้าเอามาให้
หรือเป็นพวกรูปสัตว์นั่น
ส่วนมากจะเป็นนกที่โตแล้ว แต่เราอ่ะคือเขาก็จะป้อนมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ค่ะ
เราเป็นอาจารย์เราก็สอนแค่
ฮะอันนี้เป็นกระดาษโน้ตลูก อันนี้อ่ะ
กระดาษที่มันเป็นรูปของมันเหรอ
อันนี้บอลเด้ง อันนี้บอลเด้ง
หนูจะเอาอันนี้
พอกลับไปปุ๊บ
เอากระดาษเหรอคะ
กระดาษอะไรอ่ะ
ไหน
เขายินดีได้
mini book คาริโอแบร์ยี่สิบสี่หน้า
แค่
เอานั้นเหรอ อ่าเอาก็เอาอันหนึ่ง เอาไปอันหนึ่งดึงอันหนึ่งอ่าแล้วเดี๋ยวไปบอกพี่เขา
คือใช้แบบว่า
อ่าไปบอกพี่เขาหนูได้อันนี้นะหนูเอาอันนี้นะ
เรา เราป้อนนะเราให้เขาอะไรให้เขา
เอานะนะ โอเคค่ะ
อืม
ไง
ก็
โชว์ดิได้ของอะไร
เราก็จะได้ลูกเข้ามา
ค่ะ
ปุ๊บเราก็ ป้อน ใช่เรียกเรียก เรียกตอนนั้นคือนกอะไร
ค่ะ
อ๋อเป็นคาริโอ อะไรเนี่ยลายการ์ตูน
แล้วก็ วันเมตร